โลกภายนอกสะท้อนโลกภายในนะครับ และวันนี้จะมาเป็นกฎข้อที่สองนะครับ อ่าชื่อว่ากฎแห่งความสอดคล้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายว่ากฎนี้ใช้ยังไงมองยังไงนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราเราสามารถดูข่าวต่างๆอะไรแบบเนี้ย พอเราเข้าใจเรื่องกฎธรรมชาติพวกนี้เราจะอ่านอะไรดูข่าวอะไรเสพอะไรแล้วเราเราจะดูแบบเข้าใจ เราจะไม่รู้สึกว่าเอ่อมันมันรุนแรงหรืออะไรเนี่ยมันกรณีที่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ที่กำลังฮิตเลยนะก็คืออ่าข่าวเขาเรียกว่าข่าวโรงเรียนใช่ไหมอะไรนะสาอะไรนะสาระอะไรนะเอ่อลงข่าวโรงเรียนของครูจุ๋มนะใครที่ฟังอยู่คิดเห็นยังไงบ้างกับข่าวนั้นลองแชร์มาหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายในมุมมองของเขาเรียกว่าของเขาเรียกว่ากฎกฎพวกกฎกฎของการใช้ชีวิตดูนะเผื่อจะมีแบบมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะที่มันเหมือนว่าเราสามารถมองได้อีกมุมที่มันไกลกว่านั้นนะอย่างเช่นผมได้อ่านหนังสือเล่มนึงมันจะมีเขาเรียกว่าอ่าอคติจากจากสิ่งที่ที่มันโดดเด่นนะสมมติว่าอย่างกรณีที่เราเห็นนะก็คือว่าหลายคนกำลังถามหาว่าครูที่จะมาสอนเนี่ยจะต้องมีใบประกอบใช่ไหมอ่าเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดมากับครูที่ไม่มีใบประกอบใช่ไหมแต่แต่เราลองคิดแบบมุมกว้างๆดูอีกทีใช่ไหมเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เกิดเรื่องระหว่างครูกับนักเรียนน่ะไม่ใช่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์แรกนะก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่ว่าครูผู้ชายไปข่มขืนนักเรียนหรือครูใหญ่ไปปล้นร้านทองครูทั้งหมดเนี่ยก็มีใบประกอบเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ใบประกอบนะหลายๆครูหลายคนจริงๆไม่มีใบประกอบก็เยอะเหมือนกันนะอ่าเราเราอย่าเพิ่งไปมองว่าครูไม่มีใบประกอบแล้วมาตรฐานการศึกษามันจะแย่มากๆขนาดนั้นนะมันมันก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าใจทุกอย่างนะมันมีอคติแฝงอยู่จากนักข่าวหรืออะไรก็ตามนะอย่างกรณีวันนี้ผมได้อ่านอ่านเขาเรียกว่าอ่านไม่รู้หลายคนคงได้อ่านนะอ่ามันจะมีผู้บริหารของโรงเรียนสารศาสตร์นะอ่าเอามาพูดแบบมันเป็นแคปชั่นนะที่ว่าเอารูปเขาเข้ามาแล้วก็เขียนว่าอ่า ปิดไปเหอะโรงเรียนนะ ปิดผมก็ไม่กลัวนะผมไปขายที่รวยกว่าในในในแคปชั่นเขียนว่าปิดไปเหอะผมขายที่รวยกว่านะนักเรียน จะเป็นไง ไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆพอเราไปดูสัมภาษณ์สัมภาษณ์เต็ม ทางทางผู้บริหารเนี่ยเขาพูดว่าคนที่บอกให้ปิด นะ ใช้อะไรคิดใช้หัวแม่ตีนคิดหรืออะไรแบบเนี้ยเขาเขาสัมภาษณ์เต็มประมาณนี้แล้วก็เขาบอกว่า ถ้าปิดอ่ะผมอ่ะไม่ได้เดือดร้อนอะไรผมมีขายที่ขายอะไรผมสบายแล้วผมอายุเยอะแล้วนะแต่เด็ก สามพัน คนเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนนะแล้วก็ครูต่างๆอะไรเนี่ยที่จ้างกันอัตราจ้างคือคนอีกเป็นพันๆคนจะตกงานเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหน นะอ่าเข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 าสัมภาษณ์แบบนี้ผมเป็นห่วงเด็กอะไรแบบเนี้ยอ่า ซึ่งซึ่งนั่นแหละมันเป็นเขาเรียกว่าสังคมเราต้องมองให้มุมไกล จริงๆเราสังคมอาจจะต้องตั้งคำถามใหม่นะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะหยุดความรุนแรง ทั้งหมดนี้ได้ยังไงนะความรุนแรงที่เกิดเนี่ยมันคือความรุนแรงทางร่างกายใช่ไหมแต่ว่าเราอย่าลืมว่า พอเกิดเรื่องนี้เนี่ยผมดูในโซเชียลเนี่ยมีแต่ความรุนแรงทางคำพูด ใช้ hate speech กันทุกคนเลยนะก็ลองดูว่าเสิร์ฟสูบเสพข่าวอย่างพอดีแล้วก็ให้เข้าใจ อะไรหลายๆอย่างแล้วก็มองมุมอีกมองมุมมองแบบเข้าใจมนุษย์ อะไรที่ทำให้เกิดความรุนแรงต่างๆนะเรามักจะเห็นความรุนแรงมันเกิดในทุกหย่อมหญ้า นะบางทีอาจจะต้องตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่งคือว่า จะทำไงนี่คือขนาดโรงเรียนเอกชนที่ค่อนข้างค่าเทอมสูงนะก่อตั้งกันมาระดับหนึ่งเลยมีแฟรนไชส์มีมีเขาเรียกมีหลายมีหลายสาขาเนี่ย แล้วไอ้โรงเรียนเล็กๆโรงเรียนที่แบบว่ากันดารหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันมีการรวบบุบควบคุมยังไงมันมันมันไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคลละมันเป็นเรื่องของระบบทั้งระบบนะอ่าบางทีเราอาจจะต้องตรวจสอบระบบกันให้มากกว่านี้หรืออาจจะต้องลดความรุนแรงทุกด้านนะบางทีสังคมเคยรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ไหมเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราจะชอบแบบว่าจิ้มไปที่คนคนเดียวแล้วก็บอกว่าคนนี้มันเลวนะแต่เราเคยถามคำถามว่าเฮ้ย พวกเรากำลังผลิตสังคมมายังไงเนี่ยทำไมถึงเกิดเรื่องพวกนี้ทำไมเกิดเรื่องกราดยิงทำไมเกิดเรื่องคนขี้โกงทำไมเกิดเรื่องเรื่องต่างๆต่างๆพวกนี้นะอืม นี่คือคำถามเราจะต้องปรับปรุงตัวคำถามที่อันนึงนะที่วันนี้มันจะตรงกับบทเรียนที่ผมเอามาแชร์คือว่า โลกภายนอกกับโลกภายในเนี่ยมันสะท้อนกันอยู่เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยมักจะพยายามแก้ปัญหาสังคมโดยที่ไปแก้ข้างนอกพยายามแก้ว่าคนนู้นต้องเปลี่ยนคนนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นรายบุคคลแต่ว่าพอให้ยกมือว่าให้แก้ตัวเองได้ไหมแล้วเริ่มที่ตัวเองให้เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะความรุนแรงยังใช้อยู่ไหมที่บ้าน hate speech นะที่ว่าแบบใช้คำแรงๆในในโซเชียลยังใช้อยู่ไหม สิ่งเหล่านี้เคยมีคนตั้งคำถามหรือกับตัวเองไหมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมไม่ใช่แบบพิมพ์พิมพ์พิมพ์ด่ากันขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยอ่านะแล้ววันนี้จะมาแชร์ว่าไอ้กฎข้อที่สองเนี่ยไอ้เขาว่าโลกโลกภายนอกโลกภายในสะท้อนกันยังไงเนี่ยมันมันมันคือยังไงนะ ภาพที่เราเห็นข้างนอกทั้งหมด มันมาจากข้างในที่ที่เป็นชุดความคิดของเราที่ที่มาจากกฎข้อหนึ่งที่ว่าความคิดสร้างความจริง เราคิดไม่ดีเราก็จะมองโลกออกไปแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็แล้วสุดท้ายพอเราอยากเราไม่โอเคกับสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะ มนุษย์ส่วนใหญ่จะใช้คำพูดแรงๆจะใช้ความก้าวร้าวจะใช้ เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหลบเลี่ยงการหนีห่างหรืออะไรเพื่อ ให้มันหายตรงนี้แต่จริงๆแล้วทำยังไงก็ไม่หายเพราะว่ามันไม่ได้ไปแก้ที่ชุดความคิดของเราไม่ความเชื่อของเราพอเราไปแก้ที่ความเชื่อ การมองโลกของเราก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงการให้ข้อสรุปกับเหตุการณ์ก็จะเปลี่ยนนะมันมีนิทานเรื่องหนึ่งนะที่ว่าอ่ามหาเศรษฐีคนอ่าพระราชาใช่ไหมเห็นสีเขียวทั่วอาณาจักรเลยนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนเหมือนเห็นสีเขียวเขาทำไงเขาก็พยายามแก้ไม่ให้ ไม่ให้ทุกอย่างเขาเรียกว่า ไม่ให้ไม่เอ่อเขาชอบสีเขียวนะแล้วเขาไปแก้ให้ให้อย่างอื่นเป็นสีเขียวทาบ้านเขียวหรืออะไรเขียวทุกอย่างเลยกลายเป็นวุ่นวายเพราะว่าอ่ามันเหมือนไงอ่าผมจำเรื่องชัดเจนไม่ได้ก็คือ มีหมอทำนายว่าถ้าจะรักษาเขาจะต้องให้ทุกอย่างรอบตัวเป็นสีเขียวใช่ไหมวิธีการก็คือเขาเขาก็เลยแบบไปเปลี่ยนบ้านให้เป็นสีเขียวไปทำหน้าใส่เสื้อสีเขียวทั้งอาณาจักรเลย แล้วมีคนหนึ่งเขามาแนะนำว่าเอ้าแล้วท่านไม่ใส่แว่นให้มันเป็นสีเขียวคนอื่นจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะสุดท้ายแก้ด้วยตัวเองใส่แว่นสีเขียวทุกอย่างจบเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าโลกของเราอ่ะมันไม่โอเค แก้ข้างในนะความสัมพันธ์ที่เรามีไม่ว่ากับใครกับคู่ชีวิตกับลูกกับที่ทำงาน ความสัมพันธ์ไม่ดียังไงเนี่ยลองพิจารณาดีๆว่า เขาเรามองเขาเป็นแบบไหน นะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขากับเราเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันเป็นแค่ขาวกับดำนะมืดกับสว่างนะซึ่งมันก็จะมีอีกเขาเรียกว่ากฎแห่งขั้วตรงข้ามนะเดี๋ยวผมจะมาพูดแต่ให้เข้าใจว่าโลกของเราเนี่ยที่มันเห็นด้านนอก มาจากความคิด ข้างในที่ใส่ออกไปตลอดสมมุติว่า มันมีการทดลองทดลองอันหนึ่งไงที่ที่ผมเอามาจะพูดเดี๋ยวจะพูดวันนี้ก็คือว่า ทดลองว่าถ้าเรามองแบบไหนมันจะกลายเป็นแบบนั้นไหมเขาเอาครู นะที่ไม่รู้จักนักเรียนกลุ่มหนึ่งมา แล้วเขานักวิทยาศาสตร์ก็ทดลองโดยที่ เอานักเรียนกลุ่มอื่นมาเรียนที่กับครูคนนี้แล้วบอกว่านักเรียนคนนี้ ไอ คิว สูงมากฉลาดอัจฉริยะนะดูแลเขาดีๆแล้วกันแล้วเขาก็ไปบอกนักเรียนว่าเนี่ย อ่าพวกเธอเก่งมากนะคะแนนสอบอะไรดีมากเลยนะ แล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยครูเนี่ยพอเขามองภาพนักเรียนว่าเก่งฉลาดเนี่ย เขาก็ปฏิบัติตัวแบบดีมากกับนักเรียนใช่ไหมกลายว่าผลการเรียนของนักเรียนคนนี้ดีขึ้น นะเป็นที่ต้นๆของห้องเลยเพราะว่ามุมมองที่ครูให้ไปเนี่ยมันดี มันดีกับเขาใช่ไหมพอมันดีกับเขาการปฏิบัติตัวอะไรของเขามันดีขึ้น มันก็ได้ผลลัพธ์ตามนั้นนะสิ่งที่บอกก็คือว่าถ้าเรามองแบบไหนไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นเราเขาเรียกว่ารอบข้างเราจะเป็นแบบตามที่เรามองเลยตามระยะเวลาที่เรามองเลยนะเช่นเดียวกันถ้าเราเรามองลูกเราว่าเป็นเด็กฉลาดเราเชื่อจริงๆว่าเขาฉลาด นะเขาก็จะเป็นคนที่ได้มีความฉลาดถ้าเรามองว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กดื้อเด็กซน เขาก็จะผลิตพฤติกรรมดื้อซนมาให้เราปวดหัวปวดใจได้ตลอดเลยนะเพราะฉะนั้น สิ่งง่ายๆก็คือ ปรับมุมความคิดออกไปแล้วก็ เปลี่ยน โลกโลกข้างนอกที่เราไม่พอใจนะลอง list รายการวิธีการเวิร์กช็อปก็คือว่า ให้เขียน อะไรที่คุณรู้สึกไม่พึงพอใจทั้งหมด นะที่เห็นคนคนนี้ สถานที่นี้เราไม่พอใจกับคนคนนี้เราไม่พอใจอะไร เรื่องนี้เราไม่พอใจอะไรเรื่องนี้เราไม่พอใจอะไรนะเขียนออกมาแล้วเราก็ถามตัวเองว่า ฉันจะทำยังไง ให้เรื่องนี้มันดีขึ้น สมมติว่าฉันไม่พอใจ งานของฉันมัน น่าเบื่อไม่สนุก ก็ต้องถามว่าแล้วต้องทำยังไง ที่จะทำให้มันสนุกขึ้น ฉันไม่พอใจที่ หัวหน้าของฉัน ไม่เห็นความสามารถของฉัน ก็ต้องถามว่าฉันต้องทำไงถึง ฉันจะได้แสดงความสามารถได้เต็มที่บางทีฉันอาจจะพูดน้อยไปไหม บางที ฉันอาจจะไม่ยอม เสนอตัวในการทำงานไหมบางทีฉันอาจจะ ไม่ไม่มาคุยสื่อสารให้เขาเข้าใจไหมการ branding ตัวเองหรือ present ตัวเองให้มากกว่านั้นนะนั่นแหละพอพอเราแก้ตัวเองมันก็จะง่ายพอนานๆเข้าความสัมพันธ์เราก็จะดีขึ้น ฉันไม่ชอบที่ ภรรยาของฉันขี้บ่น นะ ก็ก็ต้องต้องต้องถามคำถามว่าฉันจะต้องทำยังไงที่จะทำหยุดให้ภรรยาของฉันขี้บ่น ก็ต้องมานั่งไล่คำถามว่าแล้วภรรยาของฉันบ่นฉันเรื่องอะไรอย่างเช่น ฉันไม่ดูแลความสะอาดในบ้านช่วยภรรยาอ่ะแสดงว่าอยากให้เขาหยุดบ่นเรื่องนี้ก็ต้องไปช่วยเก็บกวาดว่า อ่า อะไรแบบเนี้ยหรือฉันไม่ชอบเลยที่สามีของฉันเนี่ยออกไปเที่ยว ดึกๆกลับมาช้า นะไม่ยอมกลับมาบ้านกลับให้เร็วก็ต้องถามคำถามว่าจะทำยังไงที่จะทำให้สามีอยากกลับให้เร็วขึ้น เราอาจจะทำอาหารให้อร่อยให้เขาอยากเข้ามาบ่อยๆอยากกลับมาให้เร็วเราอาจจะพูดหวาน หรืออะไรก็ตามนะเนี่ยพอฉะนั้นพอเวลาเรากลับมาแก้ที่ตัวเองเนี่ย ผลลัพธ์มันจะแก้ได้ระยะยาวแต่ว่ามนุษย์เราอ่ะจะชอบชี้นิ้วไปข้างนอกไงจะทำยังไงให้ตอนนี้สมมุตินะเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าสามีของเราเนี่ย เริ่มเจ้าชู้ละ เริ่มเริ่มเจ้าชู้เริ่มมีกิ๊กเริ่มอะไร นะเริ่มแบบเที่ยวคุยกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้ จะทำยังไงที่จะทำให้สามีของฉัน รักฉันมากยิ่งขึ้นรักฉันคนเดียวนะอ่า ไม่ใช่จะทำไงให้เลิกเจ้าชู้จะทำไงให้เขารักฉันคนเดียว อ่า หนึ่ง อ่า หุ่นของเราอาจจะเปลี่ยนไปป่ะแต่ก่อนตอนเราแต่งงานใหม่ๆหุ่นเราแซ่บหุ่นเราดีสองเราบ่นเขามากไปป่ะ อ่ะ สามคือเราไม่ทำอาหารอร่อยๆให้เขาไหมสี่คือ เราเขาเรียกว่าไม่เป็นที่ปรึกษาให้เขาไหม เออเขาต้องมานั่งไปปรึกษาไปคุยคนอื่นห้าเราไม่เห็นดีเห็นงามในสิ่งที่เขาทำไหม แก้พอเราอยากได้อะไรเราก็แก้ สุดท้ายมันก็จะได้คำตอบว่าโอเคพอทำสิ่งนี้มากขึ้นเขาก็เขาก็ดีกับเรามากขึ้น นี่คือคือคือคีย์นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเรามองอะไรเนี่ยให้ให้มองแบบเขาเรียกว่า ให้ดูสำรวจตัวเองนะ แล้วมันจะแก้ได้ระยะยาวนะถ้าเกิดเราไปแก้ที่ข้างนอกนะข้อหนึ่งนะ มันไม่มีใครอยากจะแก้ สมมติว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยแล้วเราไปสั่งให้อีกฝ่ายแก้เนี่ยไม่มีใครอยากจะทำนะเพราะไม่มีใครอยากจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดนะจริงๆถ้าถ้าอยากรู้รายละเอียดก็คือไปดูในไลฟ์ อ่าซีรีส์ของ How to Win Friends ที่ผมที่ผมไลฟ์เก็บไว้นะนะ อ่ามีทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำเป็นกลุ่มกลุ่มเขาเรียกชื่อเรียกว่าเรียนจิตวิทยาฟรีนะเพื่อให้ไปไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมไลฟ์หนังสือเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องจิตวิทยาดีๆเลยตั้งแต่อ่าสิบสองกฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะเป็นหนังสือคลาสสิกมากแบบดีมากแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ How to Win Friends นะแล้วก็การตั้งเป้าหมายด้วยกฎสิ่งเดียวแล้วก็ The Chart นะสี่เล่มนี้เนี่ยผมผมเชื่อว่า ถ้าเกิดเราเข้าใจจริงๆมันจะช่วยพัฒนาตัวเองได้เยอะ The Chart ก็คือทำให้เกิดแรงกระตุ้นภายในเชิงบวกนะเราจะกระตุ้นให้เราแบบมีอารมณ์เชิงบวกที่รุนแรงได้ยังไงที่มันออกมาแล้วรู้สึกแบบว่าชุ่มฉ่ำหัวใจอะไรแบบนี้นะครับผมจะจัดหมวดหมู่ซึ่งจริงๆถ้าตามหน้าเพจจะได้แต่ว่าเวลาดู Facebook อ่ะบางทีมันอาจจะสับสนเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าคือบางวันผมก็ไลฟ์ประเด็นอื่นบางวันก็ไลฟ์ประเด็นนี้แต่ในในในกลุ่มเนี่ยผมจะเอาเฉพาะเขาเรียกว่าเนื้อหาที่เป็นซีรีส์เอามาเรียงต่อกันเพราะฉะนั้นมันจะง่ายที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับ ง่ายที่จะ ที่จะ เอามาเรียนในเหมือนเป็นซีรีส์เลยนะสมมติว่าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนเราก็เรียน How to Win Friends จนจบซีรีส์ถ้าเราอยากมองโลกให้มันว่าแยกให้ออกเป็นความโกลาหลหรือความความระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเราก็ดูสิบสองกฎเพื่อเพื่อใช้ที่ใช้ได้ตลอดชีวิตหรือเราอยากให้ตัวเองเนี่ยมีแรงกระตุ้นภายในที่ดีขึ้นเราก็เอาเอาหนังสือ The Chart มาเรียงเป็นซีรีส์นะซึ่งเล่มตอนเนี้ยเล่มนี้คือเล่ม Meta Secret เนี่ยผมก็ผมก็จะไลฟ์หน้าเพจแล้วก็เอาไปเข้าในกลุ่มเป็นซีรีส์นะเพื่อจะได้ให้กลับมาเรียนได้ซึ่งพอเราได้หนังสือครบตามชุดใช่ไหมคราวนี้เวลาเรามองข่าว เรามองข่าวกราดยิงเรามองข่าวครูข่มขืนเด็กเรามองข่าวสังคมการเมืองการประท้วงของเด็กเรามองข่าวครูจุ๋มโรงเรียนสารศาสตร์เราจะมองอีกแบบหนึ่งเราเราเราจะมองด้วยเลนส์ที่ว่ามีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเราสามารถมองด้วยความเขาเรียกว่าเอ่อมองแล้ว ตอบคำถามตัวเองว่าฉันจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกับเรื่องนี้โดยที่ไม่ใช่เอาแต่บ่นเอาแต่ว่าเอาแต่ไปไปตำหนิสังคมอะไรแบบนี้นะนี่คือจะทำให้เราสงบสุขมากขึ้นแล้วก็เราก็เริ่มเริ่มค่อยมาแก้ในรอบตัวเราที่เราเราทำได้นะครับกฎกฎ ของของของสอดคล้องก็คือโลกภายในกับภายนอก คือสิ่งเดียวกันภายนอกเป็นแบบไหนภายในเป็นอย่างนั้น นะร่างกายเรากำลังฟ้องบางอย่างถ้าเรามีอาการเจ็บปวดบางอย่างในร่างกายก็มาจากชุดความคิดที่มันทำให้ร่างกายเจ็บปวดถ้าเราเห็นความสัมพันธ์ที่ร้อนระอุอยู่ข้างนอกแสดงว่าข้างในมันมีความร้อนระอุเพราะว่าข้างในมันจะสร้าง ก็คือตามกฎข้อหนึ่งคือข้างในจะสร้างข้างนอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นข้างนอกไม่ดีมาจากข้างในที่ไม่ดีนะกฎข้อสองคือเอาไว้เอาไว้อ่านอ่านว่าข้างนอกมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะข้างในมันไม่ดีถ้าจะแก้ต้องมาแก้ข้างในแก้ข้างนอกไม่จบ นะเพราะยังไงเพราะว่าข้างในมันสร้างไปนะ ข้างในมันมันมันเป็นตัวเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนสร้างสร้างทุกอย่างที่ที่มัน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 มีอยู่ตอนนี้นะอ่าถ้าเกิดเราเราไปไปแก้ข้างนอกก็แค่กับว่าเราไปตัดกิ่งตัดใบใช่ไหมไม่ได้ไปแก้ที่รากเหมือนกับเราไปตัดวัชพืชนะแต่เราตัดแค่ข้าง ตัวใบวัชพืชเราไม่ได้ถอนวัชพืชออก สักพักมันก็งอกกลับมาใหม่ใช่ไหมปัญหามันก็จะกลับมาใหม่พอเราสมมติว่าเราไปเจอคนที่ ทะเลาะกันอยู่ตลอดเลย นะและเราก็ย้ายงาน เราก็ยังเจอคนที่มาทะเลาะใครใครที่เคยเจอปัญหาแบบเนี้ย เออเจอปัญหากับคนนี้ สักพัก จะเจอกับอีกแบบหนึ่งแต่คล้ายกันทะเลาะกันเรื่องคล้ายๆแต่กับอีกคนหนึ่ง ทั้งๆที่เพื่อนคนนี้เราตัดไปแล้วจากสารระบบ เราก็เจออีกแบบหนึ่ง พอตัดอีกก็เจออีกแบบหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปแก้ไอ้ข้างในของเราไง อ่าเพราะว่ามนุษย์เราเข้าใจผิด mindset ผิดตั้งแต่ต้นที่ว่า เราต้องไปแก้ข้างนอก มันไม่จบ นะคุณคุณคุณจะเหนื่อยด้วยเพราะว่ายิ่งแก้ยิ่งเหนื่อยยิ่งแก้ยิ่งเหนื่อยจนสุดท้ายเนี่ยบางคนเนี่ย พอพอถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาตัดระบบตัวเองเป็นซึมเศร้าไม่คบหาใครไม่เข้าสังคมเพราะว่ามันเหนื่อยไงเข้าแล้วมันเหนื่อยแต่ไม่รู้ไงว่าทางแก้คือแก้ที่ข้างในเราแฮกระบบตัวเองได้เราแก้ตัวเองได้นะซึ่งในไลฟ์ของผมในเพจของผมทั้งหมด เราจะคุยกันถึงว่าให้มองโลกให้ออกแล้วแก้ที่ข้างในแล้ววิธีแก้ข้างในผมจะค่อยๆแบ่งปันว่าเจอปัญหานี้ต้องแก้ยังไงเปลี่ยนวิธีคิดยังไงเจอปัญหานี้ต้องเปลี่ยนยังไงนะมันที่ผมบอกว่ามันปลดล็อกความคิดไงทุกอย่างมันต้องไปปลดล็อกที่ความคิด แล้วก็สุดท้ายมันจะต้องมีการลงมือทำเพื่อให้ความคิดเนี่ยถูกพิสูจว่าความคิดใหม่ของเรามันใช่นะแค่เปลี่ยนอย่างเดียวมันไม่พอมันจะต้องลงมือทำตามความคิดที่เรามีนะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเปลี่ยนความคิดไปเรื่อยๆเปลี่ยน mindset ไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็จะรู้สึกสงบกับทุกอย่างเรารู้สึกว่าเออโอเค ทุกอย่างมันมันควบคุมได้มันมาจากข้างในของเรานะนะครับ